สวัสดีครับทุกท่านนี่ผมเองไมตี้ ในช่วงเวลาที่ผ่านมาที่ผม live stream เกี่ยวกับเกม Overwatch มาเกือบปีหนึ่งเต็มๆนะครับผมก็มีคนถามผมค่อนข้างเยอะมากเลยว่าพี่ชอบเล่นตัวไหนพี่ถนัดตัวไหนหรือว่าพี่นั้นเล่นตัวอะไรบ่อยที่สุดนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ผมเลยจะมาจัดอันดับ 14 ตัวที่ผมเล่นบ่อยที่สุดในการเล่น Overwatch นะครับ ขอย้ำเลยว่าใน 14 ตัวนี้เป็นตัวที่ผมใช้ในการลง rank จริงๆ แล้วก็เป็นตัวที่ผมเล่นบ่อย ก็คือเลือกออกมาบ่อยจริงๆนะครับ นอกจากนี้จะเป็นตัวที่ผมไม่ค่อยเล่นถ้าไม่จำเป็นนะครับ ก็คือ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเราจะเล่นทุกตัวอยู่แล้วนะ ถ้าคนเล่น Overwatch นะครับมาเกือบปีนึงทุกคนจะเล่นทุกตัวเป็นอย่างแน่นอน แต่จะมีอยู่แค่ไม่กี่ตัวเท่านั้นที่เราถนัดและเข้ามือจริงๆ ซึ่งของผมนั้นจะมีทั้งหมด 14 ตัวด้วยกันนะครับ จะมีตัวอะไรบ้างไปดูกันเลยครับตัวที่ 14 นะครับผมก็คือ Tracer เมื่อก่อนนั้นผมเล่น Tracer ค่อนข้างบ่อยเพราะว่าผมชอบในmobility หรือความคล่องแคล่วว่องไวของตัว Tracer นะครับแล้วก็ชอบในด้านของตัว skill แล้วก็ปืน แต่มันติดตรงข้อเสียตรงที่ว่าผมนั้นใช้ระเบิด Pulse Bomb ได้ไม่ค่อยเก่งสักเท่าไหร่นะครับแล้วก็เป็นคนที่ ยิงไม่ค่อยแม่นเท่าไหร่นะเวลาใช้ปืน Tracer จะแบบเป็นช่วงบางช่วงก็แม่นบางช่วงก็ไม่แม่นเพราะฉะนั้นผมเลยหยิบ Tracer ค่อนข้างจะไม่บ่อยเวลาลง rank หรือว่าเราไปเล่น quick play ที่แบบเล่นค่อนข้างจริงจังก็จะพยายามไม่หยิบ Tracer ถ้าหากว่ามันไม่จำเป็นหรือว่าถ้าหากว่ามันไม่เป็นช่วงเวลาที่เล่นกัน chill จริงๆก็จะแทบไม่หยิบออกมาเลยนะครับ โอเค อันดับต่อมาอันดับที่ 13 ตัวที่ 13 ของผมนั้นคือ Lucio Lucio เป็นตัวที่ผมค่อนข้างจะมองว่าเป็นตัวที่มีประโยชน์มากๆอีกตัวนึงของทีมนะครับผมแต่มันเป็นตัวที่ผมเล่นค่อนข้างจะน้อยที่สุดแล้วถึงแม้ว่ามันจำเป็นต้องมีแต่ผมเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบหยิบ Lucio เท่าไหร่นะครับเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วผมมองว่าถ้าผมไปอยู่ตำแหน่งอื่นมันน่าจะดีกว่านั้นนะเพราะว่า Lucio มันเป็นตัวที่ค่อนข้างเล่นง่ายแล้วเป็นตัวที่ มีผล Impact ค่อนข้างสูงก็จริงแต่ผมมองว่า Lucio เนี่ยผมว่าถ้าผมเล่น rank หรือว่าเล่นทีมเนี่ยผมมักจะให้คนที่มี rank น้อยๆหรือว่าคนที่ เล่นแล้วยังไม่มีประสบการณ์ด้าน teamfight อะไรในทีมที่เล่นกับผมเนี่ยหรือว่าคนที่แบบ rank ประมาณ Silver หรือ rank Gold เนี่ยถ้าหากว่าเป็นคนที่ rank น้อยสุดในทีมผมจะพยายามจับให้เขาไปเล่น Lucio มากกว่าเพราะว่าบางคนก็ไม่เคยลง rank แล้วมาเล่นกับผมผมก็โอเคงั้นให้เขาไปเล่น Lucio ครับเพราะฉะนั้น Lucio เนี่ยจะเป็นอีกตัวหนึ่งที่ผมหยิบค่อนข้างบ่อยแต่จะเป็นตัวที่หยิบบ่อยน้อยที่สุดรองลงมาจาก Tracer เพราะว่าส่วนใหญ่เวลาเล่นทีมเนี่ยถ้าหากว่าไม่มีคน Lucio จริงๆผมจะเป็นคน Lucio ให้แต่ส่วนใหญ่แล้วทีมเราจะมี main sup เป็นปกติผมฉะนั้นผมเลยเล่น Lucio ค่อนข้างน้อยเป็นอันดับรองลงมาจาก Tracer นะครับ อันดับที่ 12 ตัวที่ 2 ของผมนั้นเป็น Bastion Bastion ต้องยอมรับว่าในช่วงรายหลังๆเนี่ยผมหยิบ Bastion ค่อนข้างบ่อยนะครับเพราะว่าผมได้เล่น Bastion ก็ค่อนข้างบ่อยในระดับหนึ่งเวลาเล่นด่านฮานามุระผมจะใช้ Bastion เจาะประการแรกหรือเจาะ point A นะครับแล้ว เจ้าตัวแบสเตียนเนี่ยหลังจากที่มันออก Uprising Event มาเนี่ยผมก็เลยได้รู้เลยว่าเฮ้ยแบสเตียนเนี่ยเป็นตัวที่มีพลังการยิงที่ค่อนข้างแรงมากๆนะมันถ้าหากว่าเล่น combo กับทีมดีๆแบสเตียนเป็นตัวที่ค่อนข้างมีประโยชน์มากๆนะครับเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าผมจะหยิบบาสเตียนเนี่ยผมจะนึกถึงตอบยอนนะเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วคนจะเล่นตอบยอนกับบาสเตียนเป็นตัวคู่กันเพราะว่าบาสเตียนกับตอบยอนเนี่ยเป็นเหมือนกับเป็น choice คู่กันตรงที่ว่าคุณสามารถเลือกได้2ตัวนี้ว่าจะเล่นตัวไหนถ้าหากว่าคุณยิงไม่แม่นผมแนะนำให้เล่นตอบยอนแต่ถ้าหากว่าคุณยิงค่อนข้างในโอเคในระดับหนึ่งเนี่ยผมแนะนำให้คุณใช้บาสเตียนดีกว่าเพราะว่ามันแรงนะครับเพราะฉะนั้น ไอ้บาสเตียนเนี่ยเลยเป็นฮีโร่อันดับที่ 12 ที่ผมเลือกบ่อยที่สุดเพราะว่าบาสเตียนเป็นตัวที่ทำ damage ได้ดีแล้วก็เป็นตัวที่เอาไว้แก้สถานการณ์เรื่องฟาร่าแล้วก็เรื่องการ burn โล่ได้ค่อนข้างดีมากๆนะครับเพราะฉะนั้นบาสเตียนเลยหยิบค่อนข้างบ่อย มาที่อันดับที่ 11 ครับตัวที่ 11 ของผมนั้นก็คือเมอร์ซี่เมอร์ซี่นั้นเป็นตัว support ค่อนข้างจะเป็นอันดับหนึ่งของผมเลยนะเพราะว่าผมมองว่า ulti เมอร์ซี่ค่อนข้างเปลี่ยนเกมได้เยอะไม่ว่าจะเป็นใน Attack หรือ Defense และยังสามารถ boost damage แล้วก็ heal ค่อนข้างแรงในระดับหนึ่งและอีกอย่างหนึ่งเมอร์ซี่เนี่ยเป็นตัวที่ทำเกมได้ดีพอๆกับเซนยาตะครับเพราะว่าหยิบปืนพกขึ้นมายิงได้แล้วเมื่อคุณสวิตช์กลับไปเป็น heal อ่ะหลังจากนั้นปืนมันจะเติมกระสุนอัตโนมัติเลยเพราะฉะนั้นผมเลยชอบเล่นเมอร์ซี่เพราะว่าปืนมันคล้ายๆกับ 76 คล้ายๆกับดีว่าแต่จะช้ากว่าหน่อยนึงนะครับแล้วก็ด้วยความสามารถที่เมอร์ซี่สามารถโฉบไปหาเพื่อนได้รวมไปถึงเรื่องการรีเลือดของตัวเองได้ทุกวินาทีเนี่ยถือว่าเมอร์ซี่เป็นอีกตัวหนึ่งที่ผมชอบมากๆนะเลือกบ่อยถ้าเป็น support ถ้าระหว่างลูซิโอกับเมอร์ซี่ผมจะเลือกเมอร์ซี่นะครับเพราะว่าผมถนัดเมอร์ซี่มากกว่าแล้วก็เป็นตัวที่ค่อนข้างจะเข้ามือในระดับหนึ่งเลยนะครับ อันดับที่ 10 ครับมาดูตัวที่ 10 ของผมกันบ้างตัวที่ 10 ของผมนั้นก็คือเหมยหลายๆคนอาจจะได้เห็นผมเล่นเหมยค่อนข้างบ่อยแต่ในหลังๆนี่ไม่ค่อยได้หยิบนะครับเพราะว่าเหมยเนี่ยเป็นตัวที่ defense ที่มันจะต้อง มีการประสานงานที่ทีมอย่างที่ดีแล้วก็ต้องเป็น map เฉพาะด้วยนะครับถ้าหากว่า map ไหนที่ผมรู้ว่าเฮ้ย map เนี้ยผมเล่นเหมยได้ผมจะหยิบเหมยเต็มเทนะครับเพราะฉะนั้นเหมยเนี่ยจะอยู่ในอันดับที่ 10 ของตัวที่ผมเล่นบ่อยที่สุดเพราะว่าเหมยเนี่ยสามารถที่จะ heal ตัวเองได้แล้วก็ Ice Wall ทั้งปิดทางปิดประตูกัน ulti แล้วรวมไปถึง ultimate ที่เป็น crowd control ที่ค่อนข้างจะมีประโยชน์มากๆนะผมขึ้นมา rank Platinum ได้ก็เพราะว่าเหมยเลยนะ <laughs> จริงๆแล้วเหมยเป็นตัวที่ค่อนข้างดีนะผมก็เลยคิดว่าเหมยเนี่ยน่าจะเป็นอันดับประมาณอันดับที่ 10 ที่ผมเลือกบ่อยนะครับแต่ก็ไม่ใช่เป็นตัวที่ผมเลือกทุกตาแต่ก็ค่อนข้างจะบ่อยในระดับหนึ่งหลังจาก nerf ultimate ให้เก็บยากขึ้นก็หยิบเหมยน้อยลงนะครับก็เป็นงั้นไป อันดับที่ 9 ครับ ตัวที่ 9 ของผมนั้นก็คือ Roadhog นะครับ ต้องยอมรับเลยว่าแรกๆนี่แทบไม่ค่อยได้เล่น Roadhog เพราะว่าจากที่เล่น Dota ภาค 2 เนี่ย <coughs> ผมเป็นคนที่ hook ไม่ค่อยแม่นนะ แต่พอมาเล่นใน Overwatch แล้วรู้สึกเหมือนกับว่า hook ดีขึ้นนะ มัน hook ง่ายขึ้นไม่รู้ทำไมเหมือนกัน ผมก็เลยรู้สึกชอบเล่น Roadhog เพราะว่า Roadhog เนี่ยเป็นหนึ่งในตัวแท้งที่ผสม DPS เป็นในตัว ปืนแรงมากๆ ไม่ว่าจะเป็นในระยะใกล้นะ เพราะว่า เพราะว่าปืนของ Roadhog เนี่ยมันยิงในระยะใกล้ก็แรงมากๆนะครับผมรวมไปถึงคุณไม่จำเป็นต้อง hook ในการยิงคนให้ตายก็ได้นะเพราะฉะนั้นผมเลยมองว่า Roadhog เนี่ยเป็นอีกตัวหนึ่งที่ค่อนข้างจะทำให้ลูกขบวนของเกมฝั่งตรงข้ามเสียได้ด้วยการ hook แล้วยิ่งความอึดของมันในการ heal ตัวเองได้อีกนะครับรวมไปถึง ultimate ที่สามารถพลิกเกมได้ Roadhog เลยเป็นอันดับที่ 9 ของผมที่ผมเลือกบ่อยนะครับ ต่อมาอันดับที่ 8 ครับ D.Va ครับ D.Va นั้นเหตุผลที่ผมเลือก D.Va บ่อยกว่า Roadhog เพราะว่า D.Va นั้นเป็นอีกหนึ่งตัวที่ค่อนข้างจะมี skill เฉพาะที่ดีมากๆนั่นคือ skill โล่ของ D.Va เนี่ยโล่ของเธอนี่จะสามารถทำการดูด damage ดูด ulti ดูดอะไรได้หลายอย่างมากๆ ผมเลยรู้สึกว่า D.Va เนี่ยถ้าหากผมจะเล่นแทงแล้วถ้าหากว่าตำแหน่งไม่ว่าง Reinhardt ผมจะชอบย้ายไป D.Va นะครับเพราะว่าผมไม่ค่อยเก่ง Zarya ผมเลยเลือก D.Va ดีกว่าเพราะว่า D.Va เป็นตัวที่ไม่ต้องเติมกระสุนด้วยซ้ำแล้วค่อนข้างอึด ultimate ค่อนข้างแรงแล้วก็มี mobility นะครับค่อนข้างสูงก็สามารถหลบหนีได้ง่ายนะครับเป็นอีกหนึ่งแท้งที่ผมชอบเล่นมากๆเลย มาอันดับที่ 7 ครับ ตัวที่ 7 ของผมนั่นก็คือ Reinhardt Reinhardt เป็นตัวที่ผมมองว่าเป็นแท้งอันดับหนึ่งของผมถ้าผมจะเล่นนะ เป็นแท้งอันดับหนึ่งที่ผมจะเลือก เพราะว่า Reinhardt เนี่ยถ้าหากว่า เล่น Reinhardt แล้วเนี่ยมันจะสามารถเป็นผู้นำทีมได้ แล้วก็โล่ในการมันทำให้พื้นที่ทำให้ DPS นั้นเล่นง่ายขึ้น รวมไปถึง ultimate ที่ค่อนข้างจะมีประโยชน์มากๆ ในการ combo หรือในการหยุดศัตรูเพราะฉะนั้น Reinhardt เนี่ยเป็นอีกตัวหนึ่งที่ผมว่าน่าจะเป็นแทงอันดับหนึ่งของผมนะครับ แล้วก็เป็นตัวตีใกล้ด้วยผมไม่ค่อยยิงแม่น เพราะฉะนั้นผมเลยชอบเล่น Reinhardt เพราะว่าผมนั้น ชอบเล่นอาวุธระยะประชิดมากกว่า แล้วก็โล่กับชาร์จเนี่ยเป็น skill ที่ค่อนข้างดีนะ เพราะฉะนั้น Reinhardt เลยเป็นแทงอันดับหนึ่งของผมเป็นตัวที่ผมเล่นค่อนข้างบ่อยนะครับ อันดับที่ 6 ครับมาดูตัวที่ 6 ของผมกันบ้าง ตัวที่ 6 ของผมนั้นก็คือ Junkrat นะครับผมเหตุผลที่ Junkrat อยู่ในอันดับที่ 6 เพราะว่าในช่วงซีซั่น2นะผมเล่น Junkrat แทบจะทุกตาในช่วงนั้น เพราะว่า Junkrat เป็นตัวที่ค่อนข้างดีไม่ว่าจะเป็นใน Attack หรือ Defense แต่ในช่วงหลังๆเนี่ยต้องยอมรับว่าหยิบ Junkrat น้อยจริงๆนะครับน้อยมากๆ เพราะว่า Junkrat นั้นมีข้อเสียก็ค่อนข้างเยอะเหมือนกันในเรื่องของการดูแลตัวเองในการหลบกระสุนนั้น Junkrat อาจจะไม่มี skill พวกนี้เท่าไหร่นะครับแต่ถึงอย่างนั้นถ้าให้เทียบในซีซั่น2ผมว่า Junkrat ผมหยิบบ่อยกว่า Reinhardt เองนะเพราะว่า Junkrat เป็นตัวที่ ทำ damage ได้เยอะและเก็บ ultimate ได้เร็วมากๆ รวมถึง C4 ของเขาก็ค่อนข้างจะรุนแรงน่าดูเลยนะ แต่ข้อเสียของ Junkrat คือ Junkrat นั้นไม่ค่อยคล่องแคล่วเวลาหลบหนีเท่าไหร่อาจจะระเบิดหลบได้ แต่หากเจอ hitscan แบบ76ก็ค่อนข้างลำบากครับมันทำให้ Junkrat เลยตกมาอยู่อันดับที่ 6 นะครับก็หยิบบ่อยแต่ไม่ได้บ่อยขนาดนั้นนะครับ อันดับที่ 5 ครับ ตัวนี้น่าจะเป็นขวัญใจเด็กของหลายๆคนนั่นก็คือ Genji ครับผม Genji นั้นเป็นตัว carry ที่ผมนั้นจะเลือกรองลงมาจาก Tracer Tracer จะพยายามหลีกเลี่ยงมากที่สุดนะครับรองลงมาจาก Tracer ก็ Genji นี่แหละ Genji นั้นเป็นตัวที่ มันขึ้นอยู่กับอารมณ์ของตาผมว่าตานั้นผมจะเล่น Genji ได้ดีไหมหรือว่าขึ้นอยู่กับฝั่งนู้นด้วยว่าฝั่งนู้นมีตัวอะไรบ้างนะครับแต่ถึงอย่างนั้นนะครับ Genji ก็เป็นตัว DPS อันดับรองสุดท้ายที่ผมจะเลือก เพราะว่า Genji นั้นค่อนข้างยากในการที่จะเล่นแต่ถ้าหากว่าไม่มีใครเล่น Genji แล้วเราต้องการตัวป่วนตัว flank เนี่ยผมว่า Genji ดีกว่า Tracer นะ Genji เลยตกมาอยู่อันดับ 5 แต่ถึงอย่างนั้นก็ Genji ก็เป็นตัวที่ดีผมว่าเป็นตัวที่ดีมากๆตัวหนึ่งที่ผมเล่นบ่อยนะครับแต่เนื่องด้วย skill ที่ไม่มั่นคงของผมในการเล่น Genji มันเลยทำให้ผมนั้นไม่ค่อยหยิบ Genji เท่าไหร่ถ้าไม่จำเป็นนะครับในช่วงเวลาเดี๋ยวนี้แล้วเนาะ อันดับที่ 4 ครับมาดูตัวที่ 4 ของผมครับตัวที่ 4 ของผมนั้นก็คือวิงสตันจริงๆแล้ววิงสตันนั้นควรจะอยู่ที่อันดับ 2 ของตารางนี้แต่เนื่องด้วยตัวที่อยู่บนอันดับต้นๆเนี่ยเป็นตัวที่ผมเลือกบ่อยกว่าวิงสตันเพราะฉะนั้นผมเลยเลือกให้วิงสตันอยู่ประมาณอันดับ 4 เนื่องด้วยวิงสตันเป็นแทงค์ด้วยนะครับนะวิงสตันนั้นเป็นตัวที่ผมชอบมากๆอีกตัวหนึ่งเพราะว่ามันไม่ต้องเล็งเวลายิงแล้วก็เป็นตัวที่ค่อนข้างอึดแล้วก็มี mobility สูงอีกตัวหนึ่งเหมือนกันนะครับก็มี barrier แล้วรวมไปถึง ulti ที่สามารถถ่วงเวลาเกมแล้วทำให้เราเข้า point ได้เร็วด้วยนะครับเป็นอีกเทคนิคหนึ่งนะวิงสตันเป็นตัวที่ผมเล่นบ่อยมากๆเลยนะเอาจริงๆแล้วนะแต่พูดถึงเรื่องแท้งแล้วผมว่าวิงสตันเนี่ยเป็นแท้งที่ผมหยิบรองลงมาเป็นอันดับ 2 รองมาจากไลฮาร์ดนะครับเพราะว่าวิงสตันยังมีข้อเสียเรื่องของการโดนเคาน์เตอร์โดยเซนยาตะกับ Reaper แล้วก็ เซนยาตะอยู่เพราะฉะนั้นวิงสตันเลยหยิบบ่อยแต่อาจจะไม่บ่อยเท่าอีก3อันดับที่เหลือของผมนะครับ มาที่อันดับที่3กันบ้างครับอันดับที่3นั้นก็คือฟาร่าฟาร่าเนี่ยคนส่วนใหญ่อาจจะไม่รู้ว่าผมนั้นเล่นฟาร่ามาก่อนในเริ่มแรกเลยหลังจากผมไม่ได้เล่นแม็กคีผมก็เล่นฟาร่าเป็นหลักนะครับช่วงเลเวลประมาณ 20-50 ของผมเล่นฟาร่าบ่อยมากๆครับ แล้ว ช่วงหลังๆเนี่ยก็เลยกลับมาเล่นฟาร่านะครับใน DPS เนี่ยผมว่าฟาร่าเป็นตัวที่อยู่ในอันดับเสถียรที่สุดของผมนะผมมองว่าถ้าหากว่าฝั่งนู้นมี hitscan แม่นๆผมจะ swap ฟาร่าออกแต่ถ้าไม่มีก็จะหยิบฟาร่ายืนยาวๆทั้งเกมไปเลยนะครับ เนื่องด้วยการบินได้และการโดน buff แล้วก็รวมไปถึง missile ที่ค่อนข้างแรงนะผมก็เลยรู้สึกว่าฟาร่าเนี่ยเป็นตัวที่ผมค่อนข้างจะหยิบบ่อยเป็นตัวที่ผมหยิบบ่อยมากๆอีกตัวหนึ่งแต่ผมไม่ค่อยหยิบในไลฟ์ส่วนใหญ่ผมจะไม่ค่อยหยิบฟาร่ามาในไลฟ์จะชอบหยิบนอกไลฟ์มากกว่าเพราะว่าเวลาเล่นฟาร่าเนี่ยเวลาเราบินเนี่ยเราจะต้องค่อนข้างแยกแยะอะไรหลายๆอย่างต้องดูให้ออกต้องแบบว่าสังเกตเกมอยู่ตลอดเวลามุมมองมันจะไม่เหมือนตัวทั่วไปอย่าง Reaper อย่าง 76 หรือ Genji นะแล้วเวลาไลฟ์เนี่ยเราต้องพับแชทบ่อยๆเพราะฉะนั้นเวลาเล่นฟาร่ามันเวลาพับแชทมันจะมึนผมก็เลยจะพยายามไม่หยิบฟาร่าเวลาเล่นไลฟ์นะครับแต่ถึงอย่างนั้นเวลาเล่นแบบปกติผมจะหยิบฟาร่าค่อนข้างบ่อยนะครับ อันดับที่2กันบ้างอาจจะเซอร์ไพรส์หลายๆคนอาจจะไม่เคยคิดไม่เคยฝันว่าเจ้าตัวนี้เป็นอันดับ2ของผมนั่นก็คือ Reaper Reaper เป็นอีกตัวหนึ่งที่ผมคิดว่าเป็น DPS ที่ดีที่สุดสำหรับผมนะรองลงมาจากอันดับ1ของผมReaper นั้นผมมองว่าเป็นตัวที่ผมหยิบบ่อยที่สุด ในหมู่ DPS นะแต่ไม่เท่าอันดับ1ของผม เป็นตัวอันดับ 2 ของผมของ DPS ของผมนั้นก็คือ Reaper นี่แหละ Reaper นั้นอยู่ได้ทั้งพื้นดินแล้วก็ยิงอากาศได้ถ้าหากคุณเล่นเก่งจริงๆนะครับ แล้ว Reaper เนี่ยเป็นตัวที่ไว้ฆ่าแท้งและเป็นตัวที่มีปืนแรงเกือบที่สุดเลยนะในบรรดา DPS ทั้งหมดนะผมว่า Reaper น่าจะแรงสุด น่าจะแรงรองๆมาจาก McCree นี่แหละ แต่ในทัศนคติของผมผมว่า Reaper นั้นมี skill หลบหนีที่ดีกว่า McCree แล้วก็มี skill เคลื่อนย้ายที่ดีกว่าและ ultimate ที่ค่อนข้างจะส่งผลต่อทีมมากกว่า ผมเลยมองว่าเจ้า Reaper เนี่ยเป็นตัวที่ผมหยิบบ่อย ถึงแม้ว่าจะไม่ค่อยโผล่มาในไลฟ์บ่อยๆ แต่เวลาเล่น solo rank ในตัวส่วนตัวผมเนี่ยผมจะหยิบ Reaper ค่อนข้างบ่อยมากๆนะครับ เพราะว่าผมค่อนข้างเหมาะมือกับ Reaper นะ ผมรู้สึกว่า Reaper เป็นตัวที่เล่นง่าย แล้วก็เป็นตัวที่ดีมากๆนะครับ เอาล่ะครับมาถึงอันดับหนึ่งซึ่งหลายๆคนก็อาจจะไม่น่าจะต้องสงสัยอยู่แล้ว นั่นก็คือ Soldier 76 นะครับ Soldier 76 นั้นเป็นตัวที่ผมเล่นบ่อยเป็นอันดับหนึ่งที่สุด เพราะว่าผมมองว่า 1 มันมีสไตล์การเล่นที่ง่าย gameplay ที่ง่ายแล้ว หากใครก็ตามที่เล่น FPS อย่างเช่น Counter Strike หรือว่าเล่น Call of Duty มาก่อนเวลาเล่น 76 จะรู้สึกว่าปืนมันยิงง่ายมาก เพราะว่าในเกมอื่นๆที่ผมเอ่ยมาเนี่ยอย่าง Counter Go อย่างเงี้ยเวลาคุณเล่นเนี่ยปืนจะมีการสะบัดการ recoil การสั่นกระสุนจะไม่ตรงวิถี แต่ปืน 76 เนี่ยจะเป็นปืนที่ค่อนข้างตรงเที่ยงตรงมากๆนะผมเลยมองว่า 76 เนี่ยเป็นอันดับหนึ่งของผม เพราะว่าไม่ว่ายังไงก็ตามเปิดมาถ้าคิดอะไรไม่ออกจะหยิบ 76 มาก่อนตัวแรกนะครับ เพราะว่ามันจะเอาไว้สำรวจ map แล้วหลังจากนั้นพอวิเคราะห์ได้เสร็จแล้วเราค่อยสลับตัวอื่นมาแทนก็ได้ และอีกเรื่องคือ ulti ของ 76 เนี่ยมันค่อนข้างจะเปลี่ยนเกมได้ในระดับหนึ่งนะครับ แต่ในทางกลับกันถ้าหากว่าเราเล่น 76 ไปแล้วเก็บ ultimate ได้ 50%เนี่ย แล้วถ้าหากว่าเราอยากจะสลับตัวออกมาเราก็จะสลับได้ง่าย เพราะว่า ulti ของมันนั้นมันไม่ได้ดีเท่ากับของ Reaper นะครับ เพราะฉะนั้น 76 เนี่ยดีทั้งในด้านการลุยพื้นดิน ลุยในระยะสั้น หรือลุยในระยะยาว หรือว่าจะเป็นตัวที่ไว้tank payload ก็พอทำได้ แล้วก็มี skill heal ตัวเอง ซึ่งผมมองว่ามันค่อนข้างจะมีประโยชน์มากๆ เพราะว่าบางครั้งเมื่อคุณพึ่งทีมของคุณไม่ได้เนี่ย ผมมองว่าการ heal ตัวเองเนี่ยเป็นอะไรที่มีประโยชน์ที่สุดแล้วนะครับ แล้วนอกจากนี้ผมมองว่าผมนั้นถูกชะตากับตัวนี้เป็นพิเศษนะ ผมเลยหยิบ 76 บ่อยที่สุด <laughs> เป็นตัวที่ผมน่าจะยกให้เป็นอันดับหนึ่งที่ผมเล่นบ่อยที่สุดแล้วนะครับเนาะ เอาละครับก็จบไปแล้วนะครับกับ 14 ตัวละครที่ผมเล่นบ่อยที่สุดใน Overwatch นะครับผมหากอยากให้ทำจัดอันดับอะไรเพิ่มก็ลองคอมเมนต์ไว้ดูแล้วกันเนาะเพราะว่าผมน่าจะลองทำคลิปจัดอันดับให้เยอะมากขึ้น เพราะว่าในช่วงหลังๆนี้คนดูเราที่มาจาก Overwatch ค่อนข้างเยอะนะครับแล้วผมก็อยากจะลองทำคลิปจัดอันดับอยู่พอดีนะ คิดเห็นยังไง คอมเมนต์ไว้ด้วยนะครับผมอย่าลืมกดไลค์ Subscribe และแชร์เพื่อคลิปใหม่ๆของผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันครับผม